ใครๆว่าสีทาเหล็กกล่องกัลวาไนซ์ไม่ค่อยติดนะครับผมนี่เลยครับ สี ตัวเนี้ยที่ผมใช้ครับทาดีมากแล้วก็ งานที่ออกมาเนี่ยต้องบอกว่า เนียนกริบนะครับ สีที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็จะเป็นสี Nippon Paint Vinylic All in One นะครับผมตัวนี้นะครับก็เป็นสีทับหน้าอเนกประสงค์นะครับรองพื้นและกันสนิมในตัวนะครับ ทาได้ทุก 15 พื้นผิวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับพลาสติกนะครับ หรือว่าซีเมนต์นะครับผมสามารถทาได้ทั้งหมดเลยครับ โดยที่เราไม่ต้องรองพื้นนะครับ เพราะว่าสีตัวนี้นะครับเขาผสมสูตรมาอย่างเข้มข้นนะครับ เราไม่ต้องผสมทินเนอร์นะครับ หรือว่าน้ำมันสนเลยเราสามารถจุ่มแปรงแล้วก็ทาได้เลยครับ ตัวนี้เป็นสีที่ผมเลือกใช้ครับ
ก็มีตัวสีให้เลือกซื้อ 10 เฉดสีนะครับ มีทั้งสีด้านและก็สีกึ่งเงานะครับสำหรับ Nippon Paint Vinylic All in One ที่ผมเลือกใช้ตัวนี้นะครับ วิธีใช้งานก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่เราเปิดกระป๋องคนสีเข้ากันนะครับ จุ่มแปรงเราก็สามารถทาไปที่ตัวเหล็กได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องผสมทินเนอร์หรือน้ำมันสนแล้วนะครับผม นี่ครับก็เป็นตัวสีที่ทาออกมานะครับ ก็จะเรียบเนียนไปกับตัวพื้นเหล็กแบบนี้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทาสีรองพื้นก่อนแล้วนะครับ
แล้วเขาบอกว่าสีตัวนี้นะครับ เราทาไปเนี่ยแห้งสัมผัสได้ภายใน 5 นาทีนะครับ หลังจากที่เราทานะครับ เนี่ยนะครับ ผมเพิ่งทาไปเมื่อกี้นี้นะครับ เนี่ยแห้งแล้ว นะครับ แห้งแล้วนะครับ แล้วก็เขาระบุข้างกระป๋องไว้เลยว่า สามารถทาทับได้ภายใน 30 นาทีนะครับผมเนี่ยครับ เราก็รอ 30 นาทีเนี่ยเราสามารถทาทับเก็บ เนื้องานได้เลยนะครับ ถ้าเป็นสีอื่นๆครับ เราต้องรอจนกว่าสีมันจะแห้งครับ ถ้าเกิดว่าเราไปทาทับเลยเนี่ยตัวสีมันจะลอกนะครับผมตัวนี้นะครับสามารถทาทับได้ภายใน 30 นาทีนะครับผม ก็นี่เลยนะครับ จะเป็นโครงสร้างทั้งหมดที่ผมทาเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะ ได้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สีที่ใช้นะครับก็เป็นสีขาวกึ่งเงานะครับผมก็ใช้ไปหมด 8 กระป๋องนะครับผมก็ต้องบอกว่าสีตัวนี้นะครับใช้งานได้ดีมากนะครับ เวลาเอามาทาพวกเหล็กกล่องกัลวาไนซ์เนี่ยก็คือมันทาติดง่ายนะครับ แล้วก็สีตัวนี้นะครับ มันจะไม่เหลืองตัวง่ายนะครับ ผมสามารถใช้งานได้อย่างยาวนานนะครับ ก็เป็นสีที่ผมเลือกใช้สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ